Mark Williams to break. One.
หายไปเลยครับ หลุมยาวตอนนี้ทั้งคู่แทงเหมือนวัยรุ่นเนี่ย แต่การเข้าเบรกใกล้ๆอ่ะ ไม่ต้องสืบครับอันนี้เต็มร้อยทั้งคู่
Eight. Nine. Sixteen. Seventeen.
<laughs> กราฟิกขึ้นมาจะให้ แทง max maximum มีไปแล้วนะครับจอห์น ฮิกกินส์ แทงไปกับเคิร์ตมาฟินแต่ว่าแพ้เคิร์ตไป
Twenty-four.
เป็น maximum ที่ อายุมากที่สุดในครูซิเบิลและเป็นครั้งแรกของจอห์น ฮิกกินส์ด้วยที่แทง maximum ในครูซิเบิลนะครับ ก็ได้ไป สี่หมื่น ปอนด์สำหรับ maximum ส่วนเบรกสูงสุดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ถ้าไม่มีใคร ทำได้ ก็รับเต็มๆแต่ถ้ามีก็หารสองนะครับ
Twenty-five. Thirty-two. Thirty-two. Thirty-three.
ชนครับดำแล้วก็ชนไปที่กลุ่มแดงอ่ะกลุ่มที่มันแน่นๆนะฮะ คือ จะชนซ้ายมือของกลุ่มแดงก็ได้ หรือจะชนระหว่างแดงที่มันแตกออกมาหน่อยหนึ่ง อืมเลือกแบบสองโอ้โหสวยครับเข้าไปตรงกลางเป๊ะเลย แต่อันนี้กลับมาหาดำไม่ได้แล้วนะครับต้องไปตั้งที่ชมพู ตอนนี้เขาเลือกไปตรงกลางระหว่างสองอันนั้นเพื่อไม่ให้ขามันติดเกะฮะไม่ให้ขามันติดเข้าไปที่กลุ่ม
Forty-one. Thanks. Forty-seven. Forty-eight. Fifty-five. Fifty-six.
ออกเฟรมแรกซะสวยนะครับมาเรียนแต่ว่า รอนนี่มาแรงซะเหลือเกินนะหลุมยาวเขาได้นะ แล้วก็ แต่ง century แล้วนี่กำลัง จะมาขึ้นนำเป็นครั้งแรก
Sixty-three. Sixty-four.
พอดีเลยชมพูแล้วก็กลับมากินแดงลูกขวาสุดในหลุมเดียวกันนะครับ ห้านาทีฮะเบรกนี้ เร็วนะครับ แต่ว่า เร็วไม่เท่าก่อนหน้าแล้วครับ เคยแทง maximum break ที่นี่นะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เอาชนะมิกไพรส์ไปด้วยแทงกับมิกไพรส์นะห้านาทีแปดวินาที เป็น maximum break ที่เร็วที่สุดนี่น้ำหนักเบาไปครับ ก็จะกินแดงหลุมเดียวกับชมพูเบาเยอะ โอ้มันคลิกนิดๆด้วยฮะ แต้มยังไม่ขาดนะครับบนโต๊ะมีเจ็ดสิบห้า
Seven.
ตอนนี้เป็นสถิติเกิดขึ้นมาใหม่ Ronnie แทง สิบสี่ วินาทีต่อไม้ เร็วที่สุดในครูซิเบิลแล้วก็เล่นกับเอสนั้น หนึ่งร้อยแปด นาทีในระบบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรมเร็วที่สุดนะครับ แต่ที่ชนะเอส สิบต่อหนึ่ง ไม่ใช่สกอร์ที่ขาดที่สุดในครูซิเบิลนะ ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะหลัวฮงเฮาในปีที่แล้ว สิบต่อศูนย์ นะครับ แต่ว่า ครั้งนั้นนะเป็นสถิติเร็วสุด แต่ครั้งนี้ สิบต่อหนึ่ง แต่เร็วกว่าครับ ลบสถิติชอน <laughs> จะมาแทงครับ มันจมูกไปนิดนึง โอ้เสียดาย มาร์ควิลเลียมถนัดซ้าย แต่คนนี้ นี่คนนี้ซ้ายธรรมชาติ แต่คนนี้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แทงแบบไม่เคอะเขินด้วยฮะ มาดูบ่อยครับ บ่อยหลุมกลางซ้าย ติดกันไหม ตรงหรือเปล่า อืม ถ้าโผล่สารภาพเลยนะ อืมติดอ่าสนิทเลย touching ball มั้ง
Touching ball.
touching ball ครับ ก็แทงมาหลังดำได้เลยฮะ Ronnie ก็คงแก้เหมือนเดิม อ่ะเหมือนเดิมอีกครับ หรือเปล่า อ๋ออันนี้ยังมีขยับนิดนึงฮะก็แทงมาหลังดำได้ อืมไม่ถึงแตกต่างเยอะนะครับ บางกว่าครับ อืมอย่างนี้ก็ เสียเฟรมครับ ลูกนี้ลงขาด
One. Eight.
อืมหายไปเลย
Nine.
โอ้โหหักคอลูกนี้นี่หลุมยาวนะครับ Ronnie ได้ขึ้นชื่อว่าขึ้นในวิกิพีเดียเลยนะในประวัติเลยนะเป็นนักสนุกเกอร์ที่ถ้าขึ้นนำแล้ว
Sixteen.
แทงดี ต้องเรียนอย่างนี้ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะถึงขนาดขึ้นในประวัติวิกิเลยนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ
Seventeen and a frame.
ได้เฟรมเหล่านี้จะสองเฟรมรวด ขึ้นนำสองต่อหนึ่ง